ถูกลือก่อนแต่งแอบซุกลูก2 คนไว้ที่บ้าน เปิดบ้านโอ๋ เพชรลดา หลังเลือกแต่งผู้กำกับไม่เคยซักผ้าเองมีเงินใช้ทุกบาท ได้เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มฟิวกิตติศักดิ์ชีวาสัจกุล ดีกรีผู้กำกับที่คบหาดูใจกันมานานถึง 10 ปี แต่ปัจจุบันทั้งคู่ก็ยังไม่มีทายาท ซึ่งปัจจุบันเราอาจจะไม่ค่อยเห็นผลงานการแสดงของสาวโอ๋ เพราะตอนนี้สาวโอ๋ได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับแฟนหนุ่ม ทั้งนี้ทั้งคู่ได้เคยเล่นละครค่ายเดียวกัน โดยฝ่ายชายยอมรับเป็นฝ่ายไปปิ๊งฝ่ายหญิงก่อน เกือบถอดใจไม่ยุ่งกับโอ๋ เพราะเธอเป็นนางเอกดัง ผู้เป็นสามีเผยย้อนไป 10 ปี เราเป็นนักแสดงตัว 2 ตัว 3 เป็นผู้ช่วยผู้กำกับ ไปจีบนางเอก ในกลุ่มก็จะถามจีบนางเอกเลยเหรอวะ ตอนแรกก็คิดว่าความรักชนะทุกอย่าง พอเริ่มพูดกันเยอะหลายคนจนเริ่มคิดจะถอดใจ โอ๋เผยว่ารู้สึกถึงนิสัยเขาดีมากจนเรามองข้ามทุกอย่าง ถึงตอนนี้กลับบ้านทำงานหนักแค่ไหน เขาก็ยังมีซักผ้าให้เรา ผ้าแห้งก็พับให้เรียบร้อย ตังทุกบาทเขาก็โอนให้เราเอง โดยไม่ได้บังคับเลย รอมา 11 ปีวันที่ประสบความสำเร็จเป็นผู้กำกับ ถึงตัดสินใจแต่งงานลงหลักปักฐาน ชีวิตคู่ไม่ต้องปรับตัว เพราะเห็นกันมาหมดตั้งแต่เป็นเพื่อน 14 ปีรักไม่เคยหมดโปร ฟิวผู้เป็นสามีเผย ตนไม่ชอบเสียงดัง ไม่ชอบปาข้าวของ ถ้าจะเริ่มเสียงดัง เราจะหยุดทันที ทั้งคู่ต่างขอบคุณกันทุกครั้งที่ทำอะไรให้กัน โอ๋บอกว่าเป็นพลังเติมความรักให้กัน ส่วนเรื่องลูก ฟิวเผยว่าถ้ามีก็มี ถ้าไม่มีเราก็อยู่กัน2 คนได้ ก่อนหน้าเคยเป็นกระแสข่าวเมาส์สนั่นหนาหูว่าสาวโอ๋ เพชรลดาเทียมเพชร กับหนุ่มฟิวกิตติศักดิ์ชีวาสัจกุล คู่หวานสุดรักที่ยังไงยังไงก็ยังไม่มีวี่แวววิวาห์ที่ทั้งคู่ไม่ยอมแต่งงาน เพราะทั้งสาวโอ๋และหนุ่มฟิวซุกลูกชายไว้ที่บ้านถึง2 คน สาวโอ๋ เพชรลดากล่าวว่าซุกลูกเหรอไม่มีนะ แต่ถ้าเห็นเดินจูงเด็กมีจริง หลายคนนะ แต่นั่นคือหลานโอ๋เองค่ะ ซึ่งเป็นลูกชายของพี่สาวมี2 คน ชื่อน้องต้นน้ำกับน้องต้นไม้ เข้าใจผิดไหมที่เห็นสาวโอ๋และหนุ่มฟิวจูงมือเด็กน้อย2 คนไปเที่ยวอยู่บ่อยๆ และคนอื่นก็เลยคิดว่าทั้งคู่แอบมีลูกด้วยกันแล้ว แต่ซุกเอาไว้ที่บ้าน โอ๋คิดว่ามันไม่แปลกกับการที่เราจะอุ้มเด็กหรือว่าอะไรอย่างนี้ เพราะเรามีหลานไงคะ ทุกวันนี้เราก็เหมือนมอบความสุขให้กับหลานๆ เพราะว่าอย่างหนึ่งพี่สาวโอ๋ทำงานค่อนข้างยุ่ง มันไม่แปลกไงคะ เพราะเราอยู่ด้วยกัน ฟิลก็มาหาไปเที่ยวกันไปซื้อขนม เพราะโอ๋อยู่บ้านเดียวกันกับหลาน